สบายดี ฝนตกกะแข่งเนาะพี่น้องเนาะ ไปตลาดมาเด้อ แข่งฝนไปตลาด หมดแนวกิน แกะให้น้องหน่อย เดี๋ยวได้ลองกอง
แกะเอง
เออ แกะเองก็แกะ มันแกะเอง ได้ลองกองมาสู่นางลุง น้องเมฆ ตาเมฆกิน 1 กิโล 35,000 กีบเนาะ
เอากีบแล้วแลกบาทให้เฮา 3,000
ก็ 65 บาท นี่ก็ได้หมากเข่งเด้อ หมากเข่งอันนี้นะ
บ่ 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 มีแต่เฮาสิจ่ายอีแม่เป็นกีบ เอาไล่ตามหา ถามห้านเขาเท่าไหร่ เออ 1,000 เท่าไหร่ เอากีบเบิดเลย
หมากเข่งกะ 20 บาท 10,000 กีบ เออ ถืกๆ มัด 5,000 กีบ เฮ้ย เพิ่นได้ยินเสียงรถเพิ่นว่าแม่เพิ่นไป ได้ปลานิล 2 กิโล 60,000 กิโลละ 30,000 กีบ <laughs> เดี๋ยว 2 กิโล 60,000 กีบ ปลานิล ก็ได้เนื้ออันนี้ฮะ ได้เนื้อ เนื้อเนี่ยก็ 2 กิโล 2 กิโลกว่า เนื้ออันนั้นนะ เนื้อพื้นท้อง เนื้อออบ เนื้อหยังหั้นนะ เนื้อมุ่นนะ เนื้อ บ่แม่นว่าเนื้อก้อน บ่แม่นเนื้อก้อน 2 กิโลกว่า
ของเจ้าให้เฮาโอนเข้าบัญชีเจ้าเลยบ่ หรืออะไร
โอนเข้าบัญชีเขาก็โอน เฮ็ดได้ค่ะ
เดี๋ยวโอนเลย
200,000 2 กิโลกว่า โลหนึ่งอัน โลหนึ่ง 80,000 กีบ 2 กิโลกว่า เอาเต็ม 200,000 เลย 2 โลกับ 160,000 ก็ได้ 2 กิโลกว่า 200,000 นี่รายการจ่ายแม่หมอนนะพี่น้องเอ้ย หมดหลายเติบเด้อ ไปจ่ายตลาดก็ได้ เนี่ยก็ได้หอม หัวสิงไค 15,000 กีบ 25 บาท เอาไว้ อันนี้อาหารสำเร็จรูป เพราะว่าเมื่อนี่ก็สิบ่เฮ็ดกินแล้ว ซื้อของกินสำเร็จรูปมากินเลย ลาบปลา 40 บาท 20,000 กีบ อันนี้ก็เสื่อมปลานิล เสื่อมปลานิลนี่ก็ 30,000 กีบ นี่ 60 บาท <laughs> ค่ำแล้วขี้คร้าน แม่หมอนก็ขี้คร้านเฮ็ดกินเฮ็ดอยาก กินเลย นี่เมือกินมื้อแลง ไปซั่นซะ มากินหมากเข่งนำกันบาดนี้ กินหมากเข่ง กินลองกอง
หวานหวานสม
มาเข่งนี่บ่ได้กินหลายปีแล้วแล้วไปเห็นมัดเท่าไรมัด5,000 กีบแล้ววะ ยังสองมัดก็เลยซื้อให้เราหมดจ้ายายนะก็ได้
น้อยมีแต่เขาเจ้าตามมันอยู่ห้านเขา1,000 บาทเท่าไหร่ ตามไปนั่น
1,000 บาทก็680,000 680,000 1,000 บาท
เอาขึ้นมาโลดเอาขึ้นมาโลด
มาได้ไหมบอกกินบ่มาเค็ง เค็งเอากองบอกกินบ่ไหมไหม แต่แม่แก้หายไหม แมวตัวนี้จะมันสิได้ลูกใช้เนาะท้องใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเลย
อืมใส่เกลือเข้าไปใน
มันสิไปได้ในตู้นี่แล้ว <coughs> บอลมันสิได้ มันจอบอย่างนี้กำลังบ่จักแล้วมันสิไปได้เบิ่งเด้อมันสิเปื้อน
ยังเลย
แมวอ่ะ มันสิไปได้ลูก ในบนตู้นั่นแหละกำลังเสื้อผ้าชุมเจ้าหั่นแหละ
สบายดีพี่น้อง ขอในผักหอมหมัดหนึ่ง5,000เนาะ
5,000
จะซื้อเพียงไหน อุ้ยสมเด้
ซื้อปลาซื้อ เนื้อ
เป็นน้ำตัว
ปลา2 กิโลอยู่ได้ก็แบ่งเอา
บ่
โล30,000
เลี้ยงเขาบอกกินหรอก
2 โล 60
กินอย่าบลูป่ะ
เมื่อให้200,000
นี่อีกนั่นอยู่
เปรี้ยวหวานอะไรเนี่ย
กอดออกแล้ว เอาไปอยู่กับตาแล้วตา
ลองกองเนี่ยเปรี้ยวหวาน <laughs> ฝนตกลินมืดมือพี่น้องเอ้ยมื้อนี้นะโพดสิได้ก็ได้ว่าฝนจังฝน ลิน พายุสิเข้าเด้เขาก็นั่นเนาะวันที่เท่าใดมื้อนี้
ลุงจะกินอะไรถิ่มลงหลุมเบิดอัน
ที่ 25บ่มื้อนี้
กินอะไรเก็บเด้อ
จะทิ่มลงลุมแม่กองไว้เทิงน่ะ
อ๋อตอนแรกเราแม่ของเพิ่นมานั่งกิน
เก็บเด้อลูกเด้อ ส้มมาดิแม่เอ้ย
โอ้ยแม่ค่ายนะ ไม่ได้สมดอกพอดีกินเปรี้ยวหวาน พอดีแซ่บซั่นนี่
บางหมากผสมโพด
เอาแซ่บแซ่บอ่ะ
มาเข่งนี่กกมันไม่ได้ต่ำมาเข่งนี่ได้จะขึ้นได้ขึ้นดีใช่เนาะ บ่ยันตกบ่กูขึ้นเอามาเข่งเนี่ย
กกมันสูงเกิน
มือลงมาตกแล้วพอแห้งสูงได้กูมาเข่งมันต่ำได้ กกบักใหญ่สูง ขึ้นเอานี่แหละแล้วว่าลูกชายขึ้นแล้วว่า เพราะว่าให้ได้สมเจ้าจังเอาได้กกมันจะสูงแท้ ขึ้นเอาแล้วว่าลูกชายขึ้นแล้วว่า
มัดเท่าไรเขาขาย
พันหาพัน กินมันแก่พอกินหมูมันแก่พอเอา พอดีแซ่บมันแก่
คือเบิ่ง
แต่เก่าไปเอาอยู่ดง
เปลี่ยนในเสือเนี่ยเด้อ
มันมีอยู่ดง
เศร้าหนุ่งได้เลยเด้อ หาหนุ่งเสือยงเสือยืดบ่ บ่ได้ใส่ใช่ไหม
หมักหนูอยู่เนาะส่งกับเสือหมักหนูเนาะ
ที่ท่วง
ประมาณยามใดที่ไม่รู้ ทำบุญเสือผาเป็นอึดหนู หมักแต่ตัวนี้แม่นบ่
มันใส่สบายมันเย็น เด้อ
เมื่อนี้ยิบทาน ยังไม่ได้ยิบ เขาให้ไปส่งให้เขา10 สอบในบ้าน เอาแล้ว แล้วมากัดกันแบบนี้ เบิ้ง ออกไป กัดกันอย่างไรแบบนี้
แมวสองตัว
โอ้ยเอ็นกันได้
ข้างใส่กันอยู่ ตัวใดกับตัวใด ให้กันแล้วบ่สู้สองคนนะสองตัวนะ
ตัวน้อยกับตัวใหญ่
เออ
มันบ่ถือกัน
มันให้แมวน้อยนี่แมวเลี้ยงน้อยนี่
อืม
เออมาอยู่น้ำเลยเนาะ
8 นาที
ฮะ
8 นาทีกูจะบ่มีตอบอ่ะ
บ่ได้
แต่มันหอดเสียงสัตว์
แบบนี้ แซ่บเด้อหมักเค็งนะแซ่บบ่เคยกิน คันคนบ้านนอกก็เคยกินคนในเมืองก็บ่เคยกิน <laughs> ในมอนคนบ้านนอก เคยกิน แต่ยังน้อยไปหาขึ้นนะไปหานเอา ขึ้นต้นไม้เก่งได้แต่ยังน้อยเด้อ บ่ได้ย่านได้
ใช่แล้วตัวมันเบาเลยตอนนี้
เดี๋ยวนี้บ่ได้แล้ว ต่ำก็บ่กล้าขึ้นแล้วเดี๋ยวนี้ย่าน ยันตกยันเจ็บ วันที่25บ่มื้อนี้อ้น เดือนนี้มัน31มัน31บ่เดือนนี้
31 คือ 30
เบิ่งปฏิทิน เมื่อเดือนนี้เขาโรงเรียนแล้ว วันที่ 1 เดือน 9 เขาโรงเรียน อ่ะ แก้ได้ชุ แก้แล้ว
สิเห็นบ่เนาะ
แก้แล้ว แก้แล้ว
บ่เห็น
เอายังไง
10 แล้ว
เอา โอเคเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ก็ลาเด้อ ไปตลาดมาแวะลูกแวะหลาน ซื้อแนวกินเนี่ยแหละ หมากไม้หมากตอกมาสู่เขากิน โอเค บาย